ครับ สวัสดีครับ มานา สตอรี่ครับผม วันนี้ลุงพล
เปิดไทยกับบ้าไปแล้วค่ะ
ไม่เปิดให้
เปิดไทยกับบ้าไปก่อน
ยกช่วยกัน
ยกลูกชายเนี่ยบอกอ่ะ อ่ะ เอามานักดอกเบาๆด้วยแต่ระวังระวังระวังใหญ่ลมอ่ะ ครับช่วยกันยกพระนะครับ ยกฐานพระขึ้นรถ ระวังด้วยทางแคบด้วยเอา
ทีละคน
ไปไป เจ้าไปถ่ายทั้งรถเลยเจ้าขี่ไปทั้งรถเลย นะทั้งรถเออ เอาเอาทั้งไหนเขาก่อน
หันข้างหน้าหันเข้าไปหันแท่นเข้าไปไม่ใช่หันแท่นอีกด้านนึงเข้าไปเราอัญเชิญต้องหันข้างหน้าอันนี้ด้านหลัง
เอาทั้งหน้าเอาทั้งหน้าเอาหมุนหมุนหมุน
หันหน้าเข้าบ้าน
เอา
หันหน้าเข้าบ้านเออเอา
เอาปล่อยมั้ง
ข้างหลังยกนี้ข้างหลัง
อย่าทำสูงอย่าทำสูง
ค่อยๆวาง
ค่อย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 
ค่อยๆวาง
ค่อยๆวาง
ดูดเข้ามา ค่อยๆค่อยๆมันเป็นร่องอยู่
ครับผม
เอาไปนี่แน่พี่ต้อยนี่นี่
ครับ
มองอะไรก็เห็นแล้วนะ เดี๋ยวนั่นนะ เดี๋ยว อ่าเลี้ยงหอยเลี้ยงหอย เอาอีก
นี่ลุงพลก็เอาพระพุทธรูปนะ ที่อัญเชิญจากวัด
กำลังโดนเลย
เอาโทษนะ
นั่นนั่นลืมแล้วลืมคนจำไม่ต้อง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 
สองคดี
ไม่ต้อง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 
เอาโทษมาแล้ว โทษยังอยากกินก้อยหอยก่อน
ไปใส่เลือกปลา ปลาเอา
นี่กำลังเลี้ยงกำลังจะเลี้ยงหอยให้อยู่นี่
จัดการแล้วจัดการแล้ว
โอ้ยบึ้ง
วันนี้ทำมันนั่นกระชัง ได้อะไรมาให้ครับ ได้อะไรมาให้
ไปโรงเรียน
แล้วเราก็มาตีฆ้องนะ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ
จับตีนจับ เอาตามที่แน่ เอาส่งให้แน่
ตีฆ้องอะ ตีฆ้องให้ลุงพลนะ ไปทีนี้ก็อ่ะพระขึ้นรถแล้วนะฮะ ขอจบคลิปนี้ไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์